บางทีเรารับอะไรงานอะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งอะโวยวายก่อนละอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่โอเคมันไม่โอเคโฟกัสกับคำพูดคนอื่น โฟกัสกับความคิดคนอื่นเนี่ยเดินไปอย่างเงี้ยเขาต้องมองกูแน่ คุณคิดไปเอง เขามองกระจกนนฝั่งโน้นน่ะวิวนนเนี่ยความมโนไงเกิดอะไรขึ้น bias ไงของคุณเนี่ยผมชื่อประจักษ์จินนะครับดร.ประจักษ์จินนะครับหรือเรียกผมว่าอาจารย์จินก็ได้นะสิ่งสำคัญครับในการที่เราจะมองเห็นมุมมองของลูกค้าคือเราอาจจะต้องจำลองเป็นลูกค้าเองในการใช้บริการ หนึ่งอย่างเลยเราต้อง control ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะ control ได้สติปัญญาแล้วนะ มนุษย์จะมีสติปัญญาเนี่ยจริงๆพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามีอย่าง หรือว่าทาง Universal เนี่ยทางจิตวิทยามี4อย่างกัน
การแข่งขันระดับสูงทำให้เกิดความเครียดนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงๆที่
ก็คือ audit ก็จะตามเป็น issue ว่าเอกสารไม่ครบ
อย่างบริษัทเรานะครับ
3 นาทีครับ
ครับผมต่อมานะครับ
ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมมันมีการเปลี่ยนแปลงเร็ว คนทำงานหลายเลเวลทำให้การสื่อสารการ communicate เนื้องานจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะ การเรียนณวันนี้เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดแก่ทุกคนในองค์กร แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างเต็มที่ครับ
บรรยากาศในการเรียนก็คือเป็นกันเองมากๆ แล้วก็มีความ relax นะคะ ไม่น่าเบื่อ
สนุกแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
แต่ละเรื่องอะค่ะมันสามารถนำหลักการเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการทำงานในชีวิตจริงเราได้แบบจริง ๆ เลยอะค่ะก็คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆแล้วอาจารย์ก็สอนสนุกมากค่ะแบบไม่ง่วงนอนเลยอะค่ะ